เข้าถึงคนก่อนป่วยเนี่ยเป็น keyword สำคัญในการที่จะทำงานด้านสุขภาพจิตอย่างตรงตามข้อเสนอของเครือข่ายด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ข้อเสนอต่างๆที่เครือข่ายได้นำเสนอมาแล้วเนี่ยก็ผมก็นำเรื่องนี้ไปคุยกับทางคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปคุยว่าตอนนี้กฎหมายเดินไปถึงไหนแล้วซึ่งคุณสมศักดิ์ก็บอกว่ามันยังเพิ่งเริ่มต้นนะครับในชั้นของกฤษฎีกาที่จะต้องตรวจสอบร่างกฎหมายรวมไปถึงในชั้นของกรรมาธิการก็จะต้องมีการปรับแก้กฎหมายเพิ่มเติมแต่ว่าข้อเสนอต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มนิยามหรือว่า
ครับ
ข้อถกเถียงว่าจะให้อำนาจอธิบดีในการควบคุม fake news เนี่ยก็จะรับไปพิจารณาแล้วก็ปรับแก้ในร่างพรบสุขภาพจิตนี้แต่ว่าในมุมมองของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าเป็นห่วงในเรื่องของการจัดตั้งกองทุนมากกว่าครับเพราะว่าทางกรมบัญชีกลางก็เป็นห่วงว่าการจัดตั้งกองทุนที่เป็นเงินหมุนเวียนอาจจะไปซ้ำซ้อนกับภารกิจของกองทุนที่มีอยู่เดิมเช่นกองทุนบัตรทองที่ใช้ในการรักษาถ้ากองทุนสุขภาพจิตจะเอาไปใช้ซ้ำซ้อนในเรื่องของการรักษาเนี่ยก็อาจจะทำไม่ได้นะครับซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทางคณะทำงานในการร่างกฎหมายก็จะต้องพูดคุยกันต่อครับลองไปฟังคุณสมศักดิ์อธิบายเรื่องนี้ครับ
ครับยังไม่จบ นะต้องมีขั้นตอนอีกนิดหน่อย นะครับ
ขั้นตอนกฎหมาย
ขั้นตอนกฎหมายประมวลความเห็นเอาความเห็นต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันขัดแย้งกันมากไหมถ้าขัดแย้งกันมากก็ต้องไปคิดใหม่ ก็เรื่องกองทุนยัง ถกเถียงกันเรื่องกองทุน กลัวว่า พอได้เงินมาแล้วก็จะมีปัญหาต้อง ชี้แจงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเรื่องของกระทรวงคลังหรือหน่วยงานตรวจสอบอะไรต่างๆอย่างไงต้องให้เห็นชอบด้วยมันจะไม่จบที่เรา นะครับก็ขอทำให้มันเรียบร้อยบางคนเขาก็บอกว่าเอายาเสพติดไปร่วมด้วยกลัวจะไม่ได้ดูยาเสพติดเพราะยาเสพติด มันมีโรคอื่นปนเข้าไปด้วยมันก็ห่วงไปหมดนะครับห่วงคนนู้นก็ห่วงนี่คนนี้ก็ห่วงโน่นพอดีกันนะฮะเป็นหน้าที่ของพวกเราที่เราจะต้องทำให้ความห่วงนั้นมันหมดไปนะครับให้มันเริ่มก่อน
ถามว่าทำไมภาคประชาชนถึงต้องเริ่มเข้ามามีส่วนร่วมกับการร่างกฎหมายตั้งแต่ในระยะตั้งไข่เนี่ยอันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้สิ่งที่ภาคประชาชนเสนอมันเป็นจริงเราก็จะได้เห็นกลไกทางสุขภาพจิตที่มันจะแข็งแรงมากขึ้น
ครับ
และรองรับกับทุกเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นบ่อยๆเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่อาจจะกระทบจิตใจเราเราจะมีใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาดูแลในเรื่องของจิตใจเพื่อตั้งหลักและเดินหน้าทำเรื่องอื่นที่ทำให้แก้ปัญหาความเสียหายนั้นให้มันหมดไปได้ครับ
ครับ